จัดเต็ม ทรายเจริญปุระ เปิดโรงครัว เลี้ยงม็อบสามมื้อ เพื่อนดารา แห่ร่วมหนุน วันที่ สิบเก้า กันยายน ที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม ติดกับสนามหลวงดาราประชาธิปไตย นำโดยนางสาวอินทิรา หรือทรายเจริญปุระ ได้นำโรงครัวประกอบด้วย อาหารคาว ขนม และเครื่องดื่ม มาคอยให้บริการกลุ่มผู้ชุมนุม โดยจะเป็นอาหารทั้งสามมื้อจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล ทรายเจริญปุระได้ให้สัมภาษณ์ว่าการมาร่วมสนับสนุนในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของเพื่อนดาราและคนในวงการ โดยนอกจากสวัสดิการทางอาหารแล้ว ยังมีเรื่องของการสนับสนุนรถห้องน้ำ เครื่องปั่นไฟให้กับผู้ชุมนุมด้วย รวมถึงยังมีนิทรรศการภาพถ่ายและหนังของผู้เขียนบทภาพยนตร์ นายยุทธเลิศที่จะมีการฉาย โดยทรายเจริญปุระยังได้พูดเชิงหยอกล้อว่าการฉายครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ส่วนการที่เปิดหน้าออกมาร่วมสนับสนุนกลุ่มนักศึกษา ส่วนตัวมองว่าเป็นการออกมาร่วมด้วยช่วยกัน และย้ำว่าการออกมาไม่ใช่ตนเพียงคนเดียว เป็นการร่วมมือของทุกๆคน ซึ่งตนอยากให้คนที่มาร่วมชุมนุมได้อยู่ร่วมกิจกรรมไปนานๆ อย่างไรก็ตาม ในวันพรุ่งนี้ทรายคงจะไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย เพราะทรายมาเพียงสนับสนุนสวัสดิการเท่านั้น ทรายเจริญปุระกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ